ครับผมสวัสดีครับพี่น้องบ้านเฮาครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเด้อที่ติดตามนะครับ นี่ ครับ เอฟ ซี เพิ่นมาจากกาฬสินธุ์เด้อพี่น้อง
เอา
มาจากมาไกลมาไกล
มาเปิดหาน้ำ
มาไกลมาไกล
เอาเปิด
ผู้สาวก็มีนะครับเด้อผู้ใดมักผู้สาวมาจัดให้แล้วเด้อครับมีผู้สาวนะครับ ผู้บ่าวผู้สาวเพิ่นมาเที่ยวหาเด้อพี่น้องเนาะ
เอากระหันให้เราได้ไหม
เพิ่น เออเพิ่นหน้าอย่างน้อยเนี่ยเบิ่งสายตาครับเบิ่งตาเพิ่นย่านดำครับเพิ่นย่านดำนะครับเนาะ
โอ้
มันจะไปดำนะ
เออมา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 เว้าเรื่องตกปลาเอามาหน้ามานะครับ
แบงเนี้ย
มาเอาแบงเฮียแบงเฮียครับเหยื่อเราก็จะเป็นลูกปลาเหมือนเดิมนะครับ
เอาน้ำมาใส่
ก็ต้องก็ต้องเอามาหลายเอามาทีละกำ
ครับ
ครับ ว่าแม่นแพงนี่มันขันว่ามีความเย็นมันอีกท้องแตกแม่นแม่นแม่น อ่าแบงแบงแบง
มาใส่เนี่ย
ลูกปลาครับ
ใส่แล้ว ไม่ไป
เออพอ
หมดแล้ว
เอาเอาเอานี่มาใส่จานมาแบ่งแบ่งกัน
เอาตู้ไปเลย
ครับ เดี๋ยวจะมาดูกันซิว่าฝีมือใครจะเหนือกว่าใครครับ แม่นึกเอ้ยแม่นึกเบิ่งลูกชายเจ้านี่ นี่ลูกชายเจ้ามาใกล้ๆมาใกล้คือขัดเนี่ยคือแบบโอ้ยคือขัดไหมนี่เนี่ยเบิ่งลูกชายเจ้าคือขัดนี่แม่นึกเจ้าเบิ่งเอาเด้อ โอ้ยเอาเอามาใส่เออครับเอาเบเกียว ตกฝั่งนี้ครับเราปล่อยลอยลมแล้วตกฝั่งนี้ปล่อยลอยลำออกนู่น
เรือมันจะเข้า
ตกฝั่งนี้เดี๋ยวมันจะเข้าท้องเรือ
เอาทำเรือ
ครับไม่ได้เข้าท้องเรือมาพี่พี่เอาใส่เงี้ยครับใส่เงี้ยเกี่ยวเป็นปะ
โอ้ย
อ่ะมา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 
ไปบอกแล้ว
เอา เกี่ยวตา
เกี่ยวตา
ตาเจ้านะ
บ้าบอ มันก็ว่าเอง
เกี่ยวตาเกี่ยวสามตาล่างก็ได้เขาเกี่ยวตาไหมห้อยเขาตา ครับ เดี๋ยวนะครับเนาะเพิ่นมาท่านเป็นเนอะมาเนี่ย
เออ เกี่ยวเป็นแต่กุ้ง
มีขอตา
โอ
โอ้ย้
ขาดแล้ว
ตัดจ้อย
นาน
ขอตาเจ้าของ
นี่แหละครับ
ปัญหา
มันปัญหาคือใส่ถุงมือผ้ามันจะเป็นแบบนี้นะครับ
ไปก่อน
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวดูเช็คก่อน
นี่ครับเป็นแบบนี้นะครับร้อยตาครับเบ็ดตัวเล็กไปหน่อย
มันก็เอากรรไกรมาตัด
นะ
อ๋อ
ขอตาตาบอก
เออ เกี่ยวตาสับคอเกี่ยวตาสับคอ
นั่นบ่ออกเลย ออกแล้ว
อืมเอามาเอามาสามตัว
มาสาวผู้ขอขาด
นะครับอ่ะ เกี่ยวมันมันมันเงียมันหน่อย
ไอ้สาวคอ
เกี่ยวตาตัดคอเกี่ยวตาตัดคอ
เอาเกี่ยวเกี่ยวตาก็ได้ เบ็ดอันที่จริงเขาต้องใส่เบอร์สิบสี่เดี๋ยวเอามาน้ำบ่เบ็ดหน่อยซุ่มมัดอ่ะ
ว่าคอขาด
เอามาบ่น่ะ ฮะ
นี่อยู่นี่อยู่
เออเกี่ยวตาพอนเบ็ดหน่อย
เป็นมันเกี่ยวตา
เอา เอาย้อนลงไปสามตาก็พอ อ่า
เดี๋ยวนี้ของมันดู
ครับ
อ้าวก็ได้ยันก่อนหมู่
เราติดตามกันเด้อพี่น้องนะครับ หลายมือแล้วครับว่าได้ไอ ออนให้พี่น้องเบิ่งน้ำนะครับ ช่วงยามมื้อเช้าบรรยากาศดีๆครับ
เอ้ามันคืออะไรออกจากสัตว์
หย่อนลงไปแหมมันรู้แล้วตอนหนาวขึ้นมาเกี่ยวไหม ระวังระวังนะจับมันถือคันนี้ ครับไปหน้าไป
ไหนมันมันรู้เออ
ขึ้นมาเกี่ยวไหมครับห้อยตามเบ็ดตัวน้อย ให้เอาเบอร์สิบสี่มากับบอกมา
โอ้กับวันนี้ไปเป็นจังหวะใหญ่อยู่
โอ้ยไงยังไหน ไม่ไงดอกตกปลาทะเลสมิเบอร์สิบสี่พุ่น แม่น
เนาะ พืชอะไรบ่นี่
เกี่ยวตามได้หน่อยนี่เป็นหน่อยมันก็รู้หรอเกี่ยวห้อยตาเลยปล่อยมันถึงหน้าดินเอา ครับเสิร์ฟเสิร์ฟกันครับออเดอร์กันครับ เพิ่นตกแต่อยู่ในฝั่งเนาะพี่น้องอันนี้เพิ่นออกมาทะเล
เอา เหลือแต่หัวเหรอปลา
นั่น บ่ต้องโยนปล่อยลงไปมันก็ไหลแล้ว
งานมันของ
เออ เว้ยเบิ่งเอาเด้อแม่นึกนี่ลูกชายเจ้า บ่ตายไปไสดอก อืม
ปล่อยไปเลยบอก
ฮะ
มาคนมัน
อืมปล่อยฮอดดินเลยฮอดพื้นเลยฮอดพื้นเลยฮอดพื้นมันก็สิหยุด
โอ้โห
ของปลากินมันก็ตอดตึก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 ตัวเนาะ
ก็ดึกผัก ข้าวเดียว
เป็นยังไงเป็นมือใหม่เนาะครับผม นั่นต้องออเดิร์ฟกันครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวปากมัน
อ่าตัวแรกขังไว้ก่อนขังไว้ก่อนยังคอยปล่อยที่หลัง ตัวแรกเขาขังไว้เอาเอาลงห้องไอ้แม่ลงถังเรียบเป็นไว้ก่อน ครับตัวแรกจังไงพอแล้วมันนี่เบิดสปูนนี่มันหอดละเรือมันไหลไหมพี่ นั่นน่ะปลามกินแล้วเจ้าตะวัดคอมนะ
ก็ติด
เว้ยปล่อยเบิดสปูนแล้ว
ถ้ามันตัวแล้วมันต้อง บกเลย
อ่าเห็นบ่กินเร็วอย่างนี้ปลาทะเล
ไม่เสียคักเสียปากอีกเด้
ยังใหม่ครับยังมือใหม่ครับ
ไม่รู้หุ่นเอาพวกนี้ลงน้ำ
คนคนคนคือภาษา
เขาเคยตก
ลงน้ำ
ตกแต่ชายฝั่งนะครับออกมากลางทะเลยังไม่เคย ปล่อยเรือลอยครับสมออยู่บน ครับผม อืม
เหลือแต่ขาไม่นะโตปลา
อืมเห็นไหมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวมาลองครับวันนี้มือใหม่นะครับมือใหม่เดี๋ยวเราเราเรามา
ใหม่ครับมือใหม่
ลอง sample กันก่อนนะครับดูหนึ่งอาการเมาคลื่นไหมอะไรไหมนะครับ
มือใหม่มาลองครับ
นะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับก็ต้องให้เป็นก่อนครับเดี๋ยวค่อยออกไปข้างนอกนะครับ
มือใหม่ครับมือใหม
ครับเดี๋ยว
่
โอ้
ลองดูครับ
ยหัวข่อย
ครับวันนี้ปรับตัวครับปรับตัวนะครับปรับเบ็ด นะครับ ยังงวงเงียครับ เป็นยังไงมาเลี้ยงปลาหรือมาตกปลา ฮะ
มาเลี้ยงปลาว่ามาตกปลา
มาเลี้ยงปลาบ่ มาสร้างมาเถอะเนาะมาเนี่ยเนาะ
อ๋อผมว่ามาเลี้ยงปลา
ครับสวัสดีตอนเช้าครับผม กับวันทำงานนะครับ วันนี้วันหยุดเขาครับ ล่าล่าล่าหน้าไปจะจะไปจะมือแล้ววันนี้ <laughs>
ล่าเป็นอาทิตย์นะครับ
โอ้ยขั้นแม่เบ้าตานี่อันตรายเลยนี่ ครับผมเดี๋ยวปรับตัวก่อนครับเดี๋ยวออกไปข้างนอกนะครับ
ยังไม่กินครับยังไม่กิน
เขาปรับตัวก่อน หนึ่งปรับตัวให้เข้ากับสภาวะนะครับ อยากมาหลายอยากมาหาหมอชิตนี่ ครับ
ก็รู้สึกว่าปลาตอดเลย
นี่
เอามันจะตึกตึกเองมัน
ให้มันถึงดินนะมันถึงดินนะนะครับปรับตัวอยู่ครับปรับตัวอยู่
โอ้
ปลาตอนก็
นักตะกัวด้วย
นักตะกัวกับพ่อเพียงแล้ว
มันจะ
อื
ยังยังตอบ
เก็บ
ม
โอ้โห
อืมนี่นี่ปลากินมันนี่เป็นยังซี่
มันหาปลากินมันจะ
โอ้ลอยลองลองมาแล้วครับ
มันจะติ๊กติ๊ก รีบหย่อนเลย
รีบย้อน
เออเนี่ยมาแล้วนะครับ
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวพ้นแล้วฮะ
นะครับ
เดี๋ยวพ้นแล้วเดี๋ยวพ้นแล้ว
โอ๊ต
พ้นเอาตัว
เอาตัวตัวเอง
เออของไผของมันตัว
เออวัดวะ
เออ ที่ได้ถ่ายทอดให้พี่น้องเฮาเบิ่งน้ำ
ของคนนั้นไม่ได้น้ำมูอยู่
อ่ะกินแล้วกินแล้วอย่างงี้กินแล้วอ้าวใส่ใส่ใส่
มาแล้วเลย
มาแล้วมาแล้วเอ
แล้วแล้ว
อ อ้าว
แล้ว
เอาแล้วครับยืนแล้วยืนแล้ว
เริ่มแล้วครับ
ไม่รู้คือกันเลยป่าเลย
ครับ อ่าปลา
ปลาถ้ามัน
ปลาน่ะขาวขาวปลา
ขาว
สองตัวรวด
มาสองตัวปลาทูปลาทู
เออปลาทูครับปลาทู
มาแล้วครับมาแล้วครับ
มาแล้วครับ
โซ่แหน่โซ่แหน่ไอพี่น้องเขาเบิ่งนั่นแหน่เอ้ยนะครับ
อี ปลาทู
น่าจะลด
โคตรบ่เปลี่ยน
โอ้ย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 
ปลาแล้วปลามาเป็น
โคตรเนี่ย
บ่หนาวครับผมบ่หนาวครับอากาศดีครับผมยายย่นสวัสดีครับ
อากาศดีครับอากาศดี
ครับ คุณเด้อครับเด้อที่เข้ามารับชมทุกท่านทุกท่าน
วัวมันจ่องทุกยังเหรอ
หนึ่งเกี่ยวเหยื่อให้ไวทำให้ไวปลดปลาให้ไวนะครับ
จะได้เปรียบเขา
อ่า ธนามืดวางคันเบ็ด พับสายตา นะครับ เอาให้ไวให้ไว โอ้กระเป๋าก็วาง
ล้างตัวได้
เออไอ้เบิ้งน้ำแน่รูปผู้เบา <laughs> ซาผมเด้อผมจะบอกของผมไปเรื่อยๆแล้วล่ะ ยังครับยังไม่ทันกินข้าวครับผม
แล้ว
ยังไม่ทันกินข้าวเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งผู้สาวตกปลาครับ
คนนั่งที่สาว
ผู้ใดถามหาว่าคือว่าพาผู้สาวลงเรือเนี่ยครับโอ้ก็แล้วแต่เพิ่นล่ะพี่น้องเพิ่นสิมาก็ได้ ครับ ไปมาก่อนก็รับผู้นั้นล่ะครับก่อนตามคิวนะครับ มวนๆน้ำกัน ลงมาแล้วครับหนึ่งสองสามเตรียมตัว
นั่นในหอด
เตี้ย
โอ้
<laughs>
นั่นในหอดก็คือขา
ได้ปลดแล้วได้ปลดแล้วได้ปลดแล้วปลาสายแดงครับปรับตัวก่อนครับปรับตัวก่อนเดี๋ยวเข้าไปเข้ากอง มือใหม่ครับมือใหม่ กระลุนน้ำกันเด้อพี่น้องไม่ต่อ ปล่อยลงไปอีก ปล่อยลงไปอีกเรือห่อไหลดิ นี่เออให้มันตึกตึกเขาแบบห่อเคาะ จับ จุดไว้เวลาไหนย่ำเจ้าสิวัดย่ำเจ้าลืมข้าวมันวัดจังสิดิให้มันมาอยู่ลองสิเออ นี่ ปลากินต่อตึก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  ลอยลำก่อน
ก็หลอด
อืม
บ่ตอนเมียเบิดแล้วหมู
ถ้าต้องลองเบิ่งเด้อ ปรับตัว
โอ้
เพราะว่าเงียปลามันมันสิเบิดไว้กว่าเงียหมึก ครับต้องใส่แบบกระตุกกระตุก
หอยแล้ว
โอ้ยเราเลี้ยงปลาคักนี่
ให้อาหารปลา
มาเลี้ยงปลาครับใส่เฮียแหน่ว่าใส่เฮียบ่กินดิ
สองตัว
ฮะ
มันยังสองตัวอยู่
<laughs> ครับผม เอ้ยประมาณสักนะครับพอดีให้เบิ่งบรรยากาศน่าจะประมาณสักยี่สิบนาทีเด้อพี่น้อง ผู้สาวตกได้แต่ปลาตัวผู้ <laughs> เอาละครับมาแล้วครับมาแล้วเบิ่งปลาตัวผู้ตัวแม่เดี๋ยวเบิ่งน้ำกันเด้อครับเด้อ
ตัวมาจังเลย
<laughs> สาวครับผู้สาวกาฬสินธุ์ครับมาไกลมื้อนี้ปลาทูบ่น่ะ
โอ้ยปลาทูจ้า
เออเอาละครับมาแล้วมาแล้ว
หมูว่าจะประตูได้ว่าเร็ว
เออ ครับมาแล้วอ้ายห้องอ้ายจากมันแนวใดพี่ปลาตัวผู้อ่ะนี่นี่ปั๊บมาแล้วครับผู้สาวได้แล้วปลาตัวผู้ เออ
ก็นะ
เออมาแล้วครับปลาตัวผู้เอาแล้วบรรยากาศพี่น้องเอ้ย พอคันตก ถ้าเวลาเขาตกเป็นแล้วมันสิมวนครับ ครับจับจุดได้ง่ายๆปลาทะเลตกง่ายครับ ใส่งานใส่งาน
อ่า
ฮะ หนาลอกไปแล้ว อยู่บ่ล่ะ นะครับ รอลุ้นครับ ตัวผู้ตัวแม่คือจับโดนแหละ โอ้ <laughs> ระวังเบ็ดมันเกี่ยวถุงมือนะครับ เกี่ยวเงี้ยให้ไว้เออเอาแล้วเอา ไอ้นี่ผู้บ่าวครับผู้บ่าวนะครับผู้บ่าวพอดีตกปลาตัวแมวมันมา <laughs> อุ้ยไข่เต็มท้องพุ่นน่ะโอ้ยมีตัวงามว่ะยงแน่น่ะยงแน่
ก็ได้แต่ปลาปลาทู
ครับ
เออนี่ครับมวนมวนมวนเริ่มแล้วครับพี่น้องน่าน่าปบใส่นั่นเลยครับ ตัวมันตัวใหญ่เขาจับตายไว้เดี๋ยวเอาตัวไอ้น้อยไว้แต่เฮีย เดี๋ยวให้มันล้มเงียเดี๋ยวผมจะพาไปลอยซี่ นะครับ
อ๋อจะตามมันอ่ะ
เขามาคือของ
ไต่รับถึงวันที่เท่าไหร่ วันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกครับ ถึงที่ยี่สิบหกครับ ยี่สิบเหลือวันที่ยี่สิบกับยี่สิบเอ็ด นะครับยี่สิบยี่สิบเอ็ด ถ้าจำไม่ผิดยังว่างวันที่ยี่สิบยี่สิบเอ็ด นะครับใช่ใช่ประมาณนั้นแหละ ครับผม แล้วก็ยี่สิบหกวันหนึ่งนะครับ ไม่แน่ใจนะครับ ครับผม เดี๋ยวผมจะออนสดประมาณสักยี่สิบนาทีนะครับให้ดูบรรยากาศก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะได้ช่วยเขาตก ครับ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 
เบิ่งตรงแล้วมีแต่คนหนีป่า
ครับปีใหม่ครับครับ ไปหาแม่ครับผมคิดถึงแม่นะครับ ไป หาแม่หน่อย ครับ ทุกปีไม่เคยกลับปีนี้ขอกลับ เลยเลยต้องนะครับเดี๋ยวดูบรรยากาศ ครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ อยากให้มวลน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อครับ อยู่ไกลวันไหนก็มาพอกันคนอีสานบ้านเฮาหลายครับครับไปใส่กับพอแต่คนบ้านเฮา
ไปบ่มาเสียใจเด้อ
ครับ ยี่ห้าว่างไหมยี่ห้าว่างไหม ว่างไหม
หลาย
อืมเดี๋ยวดู
ประวันประวัน
ไปดูครับเดี๋ยวตอนเย็นดูอีกทีหนึ่งครับ
ประวันครับประวัน
นะครับ มาแล้วครับ ปะวันปะวันมีปะวันนะครับมาแล้วครับ มาแล้วครับผมเอ้ย โอ้ผมคิดถึงเอฟซี
อ๋อ กินผู้เดียวสอง กินผู้เดียวสองอันแล้ว
หลายวันครับผมออนสดไม่ได้ครับผมโทรศัพท์มีปัญหานะครับ เพิ่งจะเสร็จ
โอ้ยจิบ
นะครับ
จิบจิบแล้วก็สาวมาคือบ่ได้ว่าสดได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นนั่นเอาคืนเอาคืนเอาคืน
ต่อกัน
อืมปานิว ครับ
ยังคืออะไรอันเนี่ยหมู
ต่อกัน
<laughs>
รักอยู่มันต่อ
เบิ่งผู้สาวกาฬสินธุ์ตกป่าเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งบ้านเฮา ครับ
เร็
<laughs>
เปิดหน้าแล้ว
วเร็วเร็วทำเวลาเรา
เออ
ทำเวลาเรา
ผู้สาวครับมิตรผู้บ่าวผู้สาวเออเปิดหน้านี่นี่ บ่ให้แม่นึกเล่าเบิ่งเล่าคิดฮอดลูกชายเพิ่นแน่
ตาดำเบิด
เออ อี เดี๋ยวผมทักไปในไลน์ครับผมครับตอนเย็นนะครับประมาณทุ่มหนึ่งครับ ครับผมขอบคุณครับ เดี๋ยวทุ่มหนึ่งครับเดี๋ยวคอยนะครับเดี๋ยวผมจะให้คำตอบครับช่วงทุ่มหนึ่ง นะครับถึงจะได้มีเวลาจับโทรศัพท์นะครับ
มันบ่ถือ มันบ่ติดมันตึ๊กตึ๊กอยู่ตัวมันบ่
ครับ ครับ
เก็บไม้แบบ
เดี๋ยวออนสดสักยี่สิบนาทีครับผมให้อยากให้ชมบรรยากาศครับ
อ่ะ
ใครยังมือใหม่ครับไม่ได้ออกไปข้างนอกนะครับอยู่ชายฝั่งอยู่
สองอันนี่นะอ่ะ
นะครับ นี่อยู่ที่นะครับ หน้าหาดยาวนะครับหาดยาวหาดน้ำใสนะครับ ต่อถัดไปนี้ก็จะเป็นหาดนางรำครับท่านไหนที่เคยมามั่งคงจะรู้ดีนะครับฐานทัพข้างในนู่นครับ คุณครับฐานทัพเห็นเรือไหมครับเออนู่นฐานทัพหาดยาวครับผม เอาแล้วครับ เฮ้ยท่านี้คุ้นๆน่ะอ่ะสังเข่าคู่อ่า เน้นสนุกครับเอาแล้วรอยยิ้ม เออนะครับ มาแล้วครับเอาแล้วเออ เสียงผมจะดังแล้วหน่อยนะครับเด้อใกล้กล้องครับโมเมนต์ห้านี่ครับมันเป็นสี่แหละธรรมชาติเสียงผมมันดีเป็นสี่แหละครับ อืมไม่ใช่ดูนะครับเสียงมันดังเองนะครับ บรรยากาศ
อ้าวคืออยากแต่บัด
ปล่อยอีกปล่อยอีก อืม ครับเออเรือมันจะไหลไปเลยได้เลย เดี๋ยวน้อยให้แลนสวนเข้าไปไหม อ่า ถ้ามวลมวลเดี๋ยวติดตามเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวบางช่วงผมจะถ่ายคลิปให้ดูด้วยนะครับ ค่อยไปดูตอนช่วงเย็นอีกทีหนึ่งนะครับ
อยากยิบอยากได้กี่บาทแล้ว
สายสวยครับสายสวย นะครับ
อยากบาทแล้ว
ครับสายสวยวันนี้สายสวยครับปลาทรายครับหมายปลาทรายนะครับ
อยากบาทแล้ว
ก็มีแต่คันตกปลาเล็กมาครับคันปลาใหญ่ไม่มี นะครับ
ขันปลาใหญ่อาศัยใสอะครับ
อืม ครับ อยากได้ปลาใหญ่กำตังมาเยอะเดี๋ยวผมพาไปซื้อ อ่าสะพานเยอะแยะ <laughs> มีแต่คันตกปลาเล็กครับผมมือใหม่ครับ เข้ามาใหม่ โอ้ลมแรงครับผมลมแรง ไม่มีคลื่นครับมีแต่ลมนะครับ เดี๋ยวช่วงประมาณเที่ยงห้าโมงห้าโมงเที่ยงเดี๋ยวก็เบา เพิ่งจะมีเวลาออนสดให้พี่น้องดูด้วยบรรยากาศคิดถึงยามเช้าๆนะครับ ออกครับช่วงนี้ออกทุกวันครับ ครับ นู่นช่องแสมสารครับ ทางนู้นครับช่องนะครับรีบๆนู่นครับผมช่องแสมสารอันนี้มาฝั่งนี้แล้วครับจะถึงหน้าสัตหีบแล้วครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น หาดนางรำครับผมหน้าสัตหีบทางฐานทัพ นะครับ เอาแล้วครับ เตรียมเบ็ดนะครับส่วนมากจะเป็นเบ็ดเบอร์โศกส่วนมากผมจะใช้เบอร์สิบสี่นะครับ สิบสามสิบสี่สิบสองสิบสามและบางบางรุ่นนะครับ มันเจ็ด เบอร์เจ็ดเบอร์แปดมันจะเล็กไปครับผม ไอ้เจ็ดแปดไว้สำหรับ โศกไอ้ข้างเหลืองนะครับนี่เราตกปลาทั่วไปนะครับเอาใหญ่ไว้มันจะเป็นต่อนะครับ
บ่ได้เนาะ
ถ้ามันเล็กไปปัญหาหนึ่งขาดนะครับเกี่ยวเหยื่อไม่ได้นะครับโอ้ ใส่เหยื่อใส่เหยื่อ เออยืนเลยครับ เบิ้งผู้สาวครับเบิ้งผู้สาวครับ
ใจ
เออขัดปลากินย่ำไหนลูกพัวเลยอย่าโดดน้ำให้เพื่อนเห็นเด้อใส่ละปลา
ใจมันหลุด
ปลาหลุดใจ โอ้ย เบ็ดมันน้อย
มันหลุดเลี้ยว
อืม ความมันอยู่ตรงนี้แหละครับปลากินปุ๊บ
ปลาหลุดเลี้ยว
นะครับผู้สาวตกปลาครับผมผู้สาวกาฬสินธุ์ตกปลา เออ
เอามัน
ภาษีไดโซ่เนี่ยก็หลุด
มันหลุดเลี้ยว
โอ้ยฟังบ่ได้
ตั้งบ่ได้เนาะ
นางมติดครับนางมติดความมั่นเกิดขึ้นพี่น้อง นะครับอันนั้นเราฮะตุกตุกใส่สามตารางกับพ่อครับความเขาเอาใส่เอ่อความเร็วจะน้อย ครับสามตารางกับพ่อแล้วหยัง คุณเด้อผ่าจับปลา แมนแมนเอามาเลยเอามาเลยครับผ่าจับปลามาเลยแมนแมน
หาฝัน
โอ้ยเอาใจของเจ้าของ
ได้ตลาด
โอ้ยเพิ่นน้ำเนี้ยเอา เอาแต่จับปลานะเอาขันปลายังบ่ฮู้ขันแปลกๆถามนะครับเด้อไปขลาดจับเด้อมันปลามีพิษก็มีเด้อ ครับ ในห้องไห้นี่มันเจ้า ผู้ชายอยู่ไหวยักษ์หกคน นี่หนาหมูคือปลาเก๋า เป็นว่าเห็นว่าแต่ปลาเก๋าปลาเก๋าดิขลาดกำ มาแล้วครับโอ้ใส่ไง
ใช่ไหม
เอาเด้อเอาหลายๆเด้อนาเด้อ กันครับโอ้ย
น้ำ
เป็นว่าอยากมาครับอยากมามาหาหมอชิตคนมักม่วนพะนะครับ
อ่าผู้ใดบ่มาเสียใจเด้อ
บ้าๆบอๆนี่แหละครับผมเป็นคนมักม่วนนะครับ อันมักตกปลาก็บอกนะครับเนาะมักสไตล์ใดก็บอกคุยกันได้เนาะครับ
สงสัยอยากมีเลี้ยงปลาอีก
<laughs> ลงไปเลี้ยงปลาอีกแล้ว
เลี้ยงปลาอีกแล้วบ่มีเลย
อืม
ก็
อืมยังไม่อยู่ครับผม
เนี่ยเนี่ยพูดเนี่ยสัก
โอ้มันก็จะซีดแห้งหลายอย่าง
สิ่งแย่งหลายมันได้ขาดเด้ไปถึกปลาไงมัน
ปาก
ปล่อยพอแล้ว
ขาดเด้ เออมันได้ขาดเด้
บ่ต้องซีดมันดอกบ่ต้องไปวัดมันมันติดแล้ว
อืม
วัดแค่นี้แล้วพอแล้ว
เบอร์เบ็ดวะ นี่เบอร์ใหญ่
สักส่วนพี่น้องมานะเดี๋ยวจะปิดคลิปอันนี้แล้ว อืม
มาเด้อจ้า
อืมมาเด้อก็หันหนักใส่กล้องแน่นะเฮ้อ นะ
โอ้ยังไม่กินบ่ทันอยู่
บอกเพิ่นแหน่เออ นี่ไปเลี้ยงปลาอีกอ่ะ
มาเด้อจ้า
อ่านี่ครับผู้สาวเปิดหน้าเพิ่นเบิ่งแหน่เฮ้อโอ้ย
ตอนนี้กำลังเลี้ยงปลาอยู่
เออ <laughs>
ไหนมันกันนะเปิดนางก็ได้
เออเปิดหน้าเพิ่นเบิ่งแหน่บ่ทันเปิดครับผมเพิ่นญาติผู้บ่าวผู้บ่าวจำหน้าได้เนาะครับ
ย่านดาว
ครับผม <laughs> เอ้เบิ่งบรรยากาศ นะครับก็ ฝากไว้ส่ำนี้ก็เด้อพี่น้องเดี๋ยวจัง นี่นั่นเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้เบิ่งนำเนาะครับ ครับผมทักทายสวัสดียามเช้าเนาะครับ ครับผม นะครับก็ อย่าลืมติดตามนะพี่น้องเด้อครับเด้อเดี๋ยวผลงานมื้อนี้เขาสิออกมาแบบแบบใดเนาะครับ
โอ้หลุด
ครับผมติดตามครับผม
เลี้ยว
โอ้ย
เบ็ดดวงหน่อยบ่
รู้แล้วรู้แล้ว คุณเด้คุณเด้ขาวๆมาแล้วเด้ ไปแล้ว
ไปแล้ว
รู้แล้ว
มันว่าหลุด
ฮะ
มันหลุด
โอ้ยเบ็ดมันน้อยมันต้องใส่เบอร์สิบสี่
ได้บ่นี่ได้บ่เสียบยากก็เสียบยาก
บ่รู้เนาะ
เออมีบ่เบอร์ใหญ่มีบ่ มีบ่เบอร์ใหญ่ใส่สิมาบ่น่ะ
ดีมากครับ
ไอ้เบ็ดน้อยเดี๋ยวผมสิมัดไว้ให้เดี๋ยวผมไอ้ปิดคลิปแล้วผมสิมัด ขาด เบิ่งเบอร์ใหญ่ดูเดี๋ยวผมสิปิดคลิปผมจะได้นั่งมัดให้ เอามาเบ็ดอะก่อน
สามารถ
บ่หนาวครับผมบ่หนาวครับ กำลังดี นี่นี่เอาใส่เบอร์พวกนี้พวกนี้ใหญ่กว่า
บอก
แมนใส่พวกนี้
อันนี้เบอร์สิบครับ เบอร์สิบ
อืม
ได้ปะ
ใส่เบอร์สิบสี่เบ็ดมูหน่อยเอาออกมาเลยเดี๋ยวผมสิมัดให้
นี่ครับสิบเอ็ด
มา นี่กล่องพวกนี้หน่อย เออมาโหลดเดี๋ยวผมจะมัดให้เออนี่แหละนี่แหละ
ครับ เลยเก้า
เดี๋ยวท้องเดี๋ยวพี่
ของเจ้า กับของ
อืม
หลุด หลุด
ใช้เหยื่อลูกปลาครับผม
ครับขั้นเทพครับขั้นเทพ
ปลาทูปลาทูปลาทูอ่าชี้หน่อย
เออปลาทูอีกแล้ว
ครับเอาตรงนี้ตรงนี้ผู้สาวได้ปลากระโซ่คนเนี่ยนี่นะครับเด้อ อืม ปลานะครับ
ปลายังไง
เป็นเหยื่อลูกปลาครับ เออเดี๋ยวให้ลูกปลา
ได้กระป๋อง
นี่ครับเป็นลูกปลานะครับเป็นลูกปลากินดีมากครับผม
เออ
คันคัน
เออเออเออ
ติดตามครับผม ครับ
คันเบ็ดเนี่ย
ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมนะครับ โอ้
เอาจากปลาเฮีย